พบกับ Smart Drive by ISUZU กับผมและพี่เก่งเช่นเคยครับ คุณเคยสงสัยหรือไม่ครับว่า การตั้งศูนย์ถ่วงล้อนั้นคืออะไร และมีประโยชน์อย่างไร วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ
การตั้งศูนย์นะครับทำให้เกิดการขับขี่ที่สมดุลและเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะโดยปกติเวลาที่เราขับขี่ก็มักที่จะตกหลุมอยู่บ่อยๆทำให้ค่าของมุมล้อที่กำหนดมาจากโรงงานนั้นผิดเพี้ยนไปครับ ส่วนการถ่วงล้อคือการทำให้ล้อเกิดการสมดุลในขณะที่หมุนโดยใช้ตะกั่วถ่วงน้ำหนักนะครับเพื่อป้องกันการสั่นขณะวิ่ง โดยปกติแล้วเครื่องจะทำการหมุนแล้วก็ประมวลผลของล้อออกมาว่าควรจะถ่วงด้วยตะกั่วน้ำหนักเท่าไหร่และตรงจุดไหนจึงจะสมดุลมากที่สุดครับ
ครับพี่เก่ง อย่างไรก็ตามก่อนการตั้งศูนย์ทุกครั้ง ควรตรวจสอบระบบช่วงล่างต่างๆ ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
นิวสิบแปด